มันต้องอย่างนั้น
กี่นาที13
ใช่13 นาที น้องขิงเป็นไงบ้างน้องขิง ยังอยู่ดีอยู่วะ <laughs> เฮียจะถึงไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> รุนแรงจัดเลยนะ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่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  นั่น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 
เฮ้ยฝั่งนี้
ลงเลย โอ้ย
เอ้า
<laughs> ประตูหลุดมาด้วย
ไอ้เป็นมังกร
ขี่ตายได้ไงวะ
ไอ้มังกร
ฮะ
เดี๋ยววิ่งเข้าไปพี่วิ่งเข้าไป
ตาย
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเหรอ
เปลี่ยนรถก่อน
ขโมยรถก่อน
ฝั่งนี้พี่ประตูฝั่งนี้ มา
ฝั่งนี้ไม่มีประตูเหรอ
ไม่มีพี่
อ้าวชิบหายละ
ประตูฝั่งนี้
โอ้ยดังลั่นเย็ดแค่ยิงกันแล้ว อ๋ออยู่ข้างในใช่ไหม กี่ตัวกี่ตัวเยอะไหม
เยอะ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 
เยอะเหรอ
เยอะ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 
เยอะเหรอ เยอะเหรอ
โอ้ย <laughs>
เยอะเหรอเยอะเหรอมึงเยอะเหรอ
ไม่มีปืนอ่ะ
เยอะ หมดยังน้องขิงเคลียร์ยัง
เฮ้ยตัว
ฮะ
ตำรวจมาอีกละ
โอ้ยไอ้เหี้ยสะดุด เรียบร้อย เคลียร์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  เคลียร์วะไม่ยังไม่ตายวะ
ไม่ตายถึกชิบหาย
ไม่มีเกาะ
แบงเกียร์ยิงมัน
เรียบร้อยเคลียร์ จุดนี้เคลียร์ตำรวจมาแล้วมารับหน่อยมารับหน่อยฮัลโหล เด็ดเคมากันเพียบเลยว่ะโอ้ยน้องขิงพี่โดนยิงอ่ะ กูต้องยิงกับตำรวจเหรอเนี่ยฮะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาพี่แบงขึ้นมา
3 ดาวแล้วน้องขิง โอ้ยพี่จะตายแล้วขอพี่ตายเถอะ <coughs> เจอกันจุดไหน
ไปจุดที่ใกล้ๆเลยพี่
ก๊อฟ ใกล้ๆใช่ไหม
เออใกล้สุดเลย
เดี๋ยวพี่มาให้น้องขิง โอเคไป ปัญหาหลักตอนเนี้ยคือตำรวจ
อ้าว
กูจะขี่เข้าไปข้างในกูจะไปชนพวกมึงให้หมด
อยู่ไหนอยู่นะอยู่ไหนวะ
โอ้
นั่นแหละ น้องขิงระวังระเบิด <laughs> เจ็ดเคเคลียร์แล้วตำรวจฮัลโหล ไป โอ้โหติดดาวแล้วอะ ไหวป่ะน้องขิง
มีแถวฮอนุ่น
ไหวป่ะ
ตายตายตาย
ตายเหรอ
อยู่ข้างล่างนะพี่
ไม่มีปืนกลว่ะมีแต่โพกว่ะ
อยู่ไหนนะ
อยู่ที่ใกล้ๆร้านตัดผมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ซื้อเกาะก่อนแป๊บหนึ่ง กระสุน โอเค
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
เกาะ
อุ้ยตำรวจอยู่แถวนี้ไอ้สัตว์ กูจะขโมยรถก็ขโมยไม่ได้
เกาะอยู่นี่ โอเคซื้อเกาะแล้ว มันอยู่ไหนวะอยู่บนในนี่เหรอ พี่จะต้องอ้อมไปวะ โอเคตำรวจ ติดตำรวจตอนเนี้ย มีกี่ตัวน้องขิง
เหลือตัวเดียวน่ะ
ตัวเดียวใช่ปะ
ลูกศรเป็นอะไรยิง
โอเคได้ ล่วงไหม
อ้าวทำไมมันอยู่ในรถอ่ะ ไอตัวนี้อยู่ในรถอ่ะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ผมตามมันอยู่ผมตามมันอยู่
ไปเลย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  เอามัน
พี่แบงค์อะพี่อะครับ
ฮะมันอยู่บนรถเหรอ
โอ้ย
เอ้าชิบหาย
ไปเลยไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
อ่ะน้องขิงอ่ะ
ตาม ผมจะขับรถคันนี้ไป
มันอยู่บนรถเหรอ
ใช่รถมันเคลื่อนที่อยู่พี่รถมันเคลื่อนที่อยู่
โอ้ยรถเชี่ยอะไรวะเนี่ยฮัลโหล อ๋อพี่เห็นละ โอ้โหรถอะไรวะเนี่ย
ลิมูซีนอ่ะ
ไม่รถที่กูขับเนี่ยรถไอ้อะไรเนี่ย
อ๋อหนอหนอหนอ อุ้ย
ดูดิรถแม่งอย่างใหญ่แต่แม่งโคตรเบาฮัลโหล เลี้ยวยากด้วย
ต้องไปดักหน้ามันเนาะ
ดูดิภารกิจนี้จะได้เท่าไหร่ โอ้โหอย่างไกล
โอ้โห
มันขับไปเรื่อยเลยเหรอ
ใช่พี่ขับไปเรื่อยเลย
แม่งโอ้โหไล่ยิงแม่งดีไหมเนี่ย ขับไม่เป็นอีก แก๊งเราแม่ง
ตามดาวแล้ว โอ้ย
ต้องเอารถ CEO อ่ะต้องเอารถ CEO อ่ะรถ CEO มีปืนอ่ะ
นี่มันผ่านแล้วมันผ่านทางพี่แล้ว
มันไปทางนู้นแล้วอะเดี๋ยว ที่แน่ๆคือแบบพี่ต้องเป็นคนยิงอ่ะไม่ใช่คนขับ
ชนมันกับพี่ชนมันให้รถจอดแล้วเราค่อยบูมันทีเดียว
เออใช่ไป ตอนนี้พี่หนีตำรวจได้ละเรียบร้อย มันรถอะไรลิมูซีนเหรอ
ลิมูซีน
ยิงเข้าปะ
ผมไม่ได้ลองเลยผมไม่ได้ลองยิงมันโดนยิงมันยิงก่อน
เยส
โอ้ยโอ้ยกูขอโทษ ไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์
สามดาวอะ
อ๋อพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
คันหน้าพี่นั่นแหละ
เรียบร้อยแตก โอ๊ยแตกตาย
ไปไม่อยากมาอยู่กู
กูตายวะแต่มันแตกแล้วนะ มันน่าจะจบแล้วภารกิจอ่ะเออไปด้วยไปด้วยจอดก่อน
ก็เหลือคันล่าง
ก๊อป
ผมติดดาวนะเดี๋ยวก่อน
ชิบหายละเดี๋ยวเรียกรถซีโอก็ได้
นี่พี่มาละ มาพี่
เสีย ซีโอเรียกไม่ได้หรอไป อ้าวโอ้โหเดินหล่อเลยสัตว์ ตำรวจจะจับอยู่แล้วโหล
อ้า
เออนั่นแหละเยี่ยม บวกบวกบวก
ตาย สัตว์กว่าจะตายได้ ก็ยิงกู
เย็ดเค ลบดาวลบดาวลบดาว2 ดาวแล้ว
รับปืนกันแล้ว
เฮ้ยมาสแกนแล้ว
Hey,
เจอเราแล้ว
which one of my skills is required?
ลบแล้วลบแล้ว
Okay, I'll get you out of trouble. No problem.
โอ้อยู่สนามบินเลยคิงเจอสนามบินเด้อ
เย็ด
airport ข้างล่างอ่ะ อย่างไกลแต่
ไหน โอ้ยจอดก่อนจอดก่อน
อ้าวทำไมดาวขึ้นอีกอ่ะ
เออ อะไรครับเนี่ย หลบก่อน หลบก่อนนะครับ
เจ้าพ่อมาละเจ้าพ่อมาแล้วเต็มเลย
อ้าวจริงกู
<laughs> อ้าวนึกว่าเรา
ไม่รถพี่มีตรงนี้พอดี แต่ไม่รู้เป็นรถอะไรอ๋ออีที่ จะเอาไปดีไหมเนี่ยฮัลโหลอยู่โรงพักด้วยนะ
มามา
เฮ้ยทำไมรถกูอยู่ในโรงพักอ่ะ โดนตำรวจยึดเหรอ เอ้า
ลิมูซีนนะ
ไม่ใช่ อ๋อเป็นของกลางโดนยึด ไอตอนที่เราจับโดนจับอะจำได้ไหมก๊อฟบนเขาอะ
อ๋อ
อ๋อไอที่เราไปปล้นนั่นน่ะเออนั่นแหละ ชิบหายละ
<laughs> ของกลางไง
เออ กูยอมตายดีกว่ามา ฆ่ากูซะ เออฆ่ากูซะ เออยิงให้ตายนั่นแหละ เออ เรียบร้อย จะได้เรียกรถแม่ง
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
ถึงยังมีใครถึงยัง
แล้ว
เคลียร์ยัง
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงโอ้ย ไม่ของหักซะด้วย
I'll get back to work.
เรียกรถไม่ได้วะ แย่ แย่เลย
โอ้20,000เลยนะ ไม่มีตังค์
อะไรขิง
3 นาทีอีก3นาที
เฮ้ย3 นาทีเหรอ
แสน
ชิบหายแล้วนะ
โอ้โห มันรถหุ้มเกาะอะ
อุ้ย แม่งเอ้ย
เป็นรถหุ้มเกาะ
รถทุ่มก่อ
ใช่พี่แล้วตอนนี้ผมไม่มีปืนด้วย
พี่โดนไอ้คนที่พี่ไปปล้นรถต่อย <laughs> อย่างเหี้ยเลย กำลังไป น่าจะทันอยู่
มันไม่ไปไหนเลยมันวนอยู่คอนเทนเนอร์เนี่ย
กี่ตัว
มันอยู่ในรถ3ตัว ตายปุ๊บปืนหายหมดเลยอะ เสียดาย
อ๋อมันวนอยู่ในนั้นใช่ไหม
ใช่มันวนอยู่ในแน่พี่
โอเค คอนเทนเนอร์ใช่ป่ะ
มันไม่ออกไปไหนเลย ใช่มันวนอยู่ในนี้เรื่อย
โอเคได้ เปิดเดฮัลโหล เอ้าคนละที่หาเอ้ยเข้าผิด2 นาทีแม่งจะทันไหมเนี่ย
ๆโอ๊ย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 
สงสัยแก๊ งเราจะน้อยไปหน่อย
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไรวะ
ยิงตายอ่ะโดนยิง
CEO อย่างช้าไอ้เหี้ยแม่ง กูไม่น่าเป็น CEO เลย
ฮะ ปะบะหมี่หายแซ่บเลยว่ะ
เศร้าอะ
ไหนไหนชื่อแดงกันเหรอ
ใช่พี่จุดแดงๆนั่นเลย
โหดอะโหดอะ
แม่งเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
ลบไฟล์ทิ้งก็
ลบลงใหม่เลย
ลบแล้วมันเขาบอกว่ามันมีปัญหาที่ไอ้
เรียบร้อยเคลียร์
Rockstar เว้ย
25,000
เคลียร์
เออพี่เออโหลดลองโหลด Rockstar มาใหม่เหรอ
คนที่ซื้อล็อกแรกอะ คนที่ซื้อไอ้พวก GTA ล็อตแรกอะที่มัน
เย้ได้25,000เท่ากันไหมทุกคน
25,000พี่
แจม
เอาแม่งเข้าเว็บ Rockstar ไม่ได้ไง
คน
เชี่ย
อย่างงั้นพี่ก็ต้องสมัคร ID ใหม่ไปเลยดิ
อ้าวทำไมเข้า Rockstar ไม่ได้
แต่มันยังมี Epic อยู่ไง ว่าจะลอง Epic เนี่ยแต่แม่งเสียดายปืนเสียดายรถไอ้เหี้ยตังค์มี3-4 ล้านกัน
อ้าวมันมีปัญหาใช่ไหมพวกซื้อล็อกแรกอะ
อืม อืม
All Morse Mutual operators are on call right now.
มันก็ต้อง มีการแก้ปัญหาให้ดิ
Please try again later.
โอ้โหกูโดนชน
ก็ตอนนี้มันเข้าเว็บ Social Club ไม่ได้ไง